เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 3 Here are four statements about light. 1. In a vacuum, green light travels faster than blue light. 2. In a vacuum, the wavelength of red light is greater than the wavelength of green light. 3. In water, red light travels faster than it travels in a vacuum. 4. In water, the frequency of blue light is greater than the frequency of red light. Which pair of statements is correct? A1 and 2, B1 and 3, 1 and 4, 2 and 3, 2 and 4 แล้วก็ 3 and 4 แปลโจทย์นะครับก็คือว่า มี 4 ประโยค เกี่ยวกับ แสง 1 ในสุญญากาศ แสงเขียว เคลื่อนที่ เร็วกว่า แสงน้ำเงิน 2. ในสุญญากาศ The wavelength of red light is greater than the wavelength of green light. ความยาวคลื่น แสงสีแดง นั้นมากกว่า ความยาวคลื่น แสงสีเขียว 3. In water ในน้ำ แสงสีแดง เคลื่อนที่ เร็วกว่า ในสุญญากาศ C ในน้ำ ความถี่ ของแสง น้ำเงิน มากกว่า ความถี่ แสงแดง คู่ประโยคใด ถูกต้อง สรุปในโจทย์ข้อ 3 นะครับ เขามีประโยคมาให้ 4 ประโยค ซึ่ง 4 ประโยคนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ light ประโยคแรกบอกว่าในสุญญากาศ แสงสีเขียวจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงสีน้ำเงิน ข้อ 2 บอกว่าในสุญญากาศ ความยาวคลื่นแสงสีแดงจะมากกว่าความยาวคลื่นแสงสีเขียว ข้อ 3 บอกว่าในน้ำแสงสีแดงเคลื่อนที่เร็วกว่าในสุญญากาศ และก็ข้อ 4 บอกว่าในน้ำความถี่ของแสงน้ำเงินมากกว่าความถี่ของแสงแดง อยากจะ ให้เราหานะครับว่า คู่ประโยคใดถูกต้อง แล้วก็มาดูกันนะครับ วิธีแรกในการทำโจทย์ก็เราก็มาไล่ดูทั้ง4ช้อยไปเลย 1. บอกว่าในสุญญากาศ แสงเขียวเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงสีน้ำเงิน เนื่องจากว่าอันนี้เรากำลังพูดถึงในสุญญากาศใช่ไหมครับ แสงเขียวกับแสงสีน้ำเงินมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างแสงสีเขียวกับแสงสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นพวก frequency wavelength ใช่ไหมครับ ถ้ามัน มีแหล่งกำเนิดที่ต่างกัน แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้กล่าวถึงสิ่งเหล่านั้น อันนี้เขาถามเรื่องความเร็ว เนื่องจากว่ามันเป็นแสงเหมือนกันนะครับ travel faster เนี่ยผิด เนื่องจากว่าอยู่ในสุญญากาศ แสงจะมีความเร็วประมาณ 300,000 เท่ากันไม่ว่าจะเป็นแสงสีอะไรก็ตามนะครับ <coughs> ต่อมาข้อ 2 ข้อ 2 บอกว่าในสุญญากาศเนี่ย ความยาวของแสงสีแดง ความยาวคลื่นของแสงสีแดงจะมากกว่าความยาวคลื่นของแสงสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าเป็นการกล่าวถึงความยาวคลื่น ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร ถ้าใครยังจำได้นะครับ ความยาวคลื่นของแสงสีแดง จะมากกว่าความยาวคลื่นของแสงสีน้ำเงิน แล้วก็เนื่องจากว่า ความยาวคลื่นของแสงสีแดงเนี่ย ยาวสุด ฉะนั้นเมื่อเทียบกับแสงสีเขียวที่มีความยาวคลื่น อยู่ระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน ความยาวคลื่นของแสงสีแดงจึงมากกว่าความยาวคลื่นของแสงสีน้ำเงินนะครับ ก็เลยถูกต้อง ต่อมาข้อ 3 บอกว่าในน้ำแสงสีแดงเคลื่อนที่เร็วกว่าการเคลื่อนที่ในสุญญากาศ อันนี้กำลังพูดถึง red light นะครับ ผิดใช่ไหมครับ ต้องเป็น slower เพราะว่าแสงจะเคลื่อนที่เร็วสุดในสุญญากาศ อันนี้เป็น fastest แล้ว ฉะนั้นจึงไม่สามารถเคลื่อนที่ในที่ไหนได้เร็วกว่าใน vacuum นะครับ ก็จะเป็น slower แล้วก็สุดท้ายข้อ 4 บอกว่าในน้ำความยาวคลื่นแสงความถี่แสงสีน้ำเงินจะมากกว่าความถี่แสงสีแดง อันนี้เนี่ยก็ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือว่าใน อากาศสุญญากาศที่ต่างๆเนี่ยความถี่ของแสงสีน้ำเงินก็จะมากกว่าความถี่ของแสงสีแดงนะครับ ฉะนั้น which pair of statement is correct ก็จะเป็นข้อ E นะครับ 2 and 4 ทีนี้เรามาดูเนื้อหาเพิ่มเติมในเรื่องของแต่ละเรื่องที่โจทย์ข้อนี้พูดถึงกันหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ light property 1นะครับ หลักๆแล้วที่เราจะสนใจ เลยเนี่ยก็คือ ความเร็วของแสงในสุญญากาศ จะอยู่ที่3คูณ10กำลัง8เมตร per sec 2แสงเนี่ย เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง 3แสง สามารถ reflect refract diffract แล้วก็ polarize ได้ อันนี้ก็คือเอาหลักๆที่เราสนใจแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ต่อมาก็เป็นเรื่องของ wavelength wavelength frequency แล้วก็ energy นะครับ ถ้าเรา ให้ด้านซ้าย เป็นด้านที่ มีพลังงานจาก ต่ำไปสูง ตัวพลังงานนะครับกับ wavelength เนี่ย จะแปรผันตรงต่อกัน ซึ่งจะตรงข้ามกับ frequency นะครับ ก็คือ ถ้าให้วาดรูปเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้ ยิ่งตัวแสง มีความยาวคลื่น มาก ก็จะมีความถี่ต่ำ แต่แสงที่ ตรงนี้เราแก้นิดนึงนะครับ frequency กับ energy ต่างหากที่ไปในทางเดียวกัน อันนี้ผิดนะครับ เอาใหม่อีกรอบนึงก็คือความถี่เนี่ย จะแปรผันตรงกับพลังงาน แต่จะแปรผกผันกับ wavelength นะครับ โดยคลื่นที่เราสนใจก็จะมีแกมมาเรย์ X-ray UV แล้วก็เป็นช่วง visible light infrared แล้วก็ radio wave ซึ่งใน visible light เนี่ย ก็จะแบ่ง ได้เป็น สีม่วง น้ำเงิน ฟ้าเขียวเหลืองแสดแดงตามสีของ รุ้งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ จัดลำดับความยาวคลื่นแล้วก็ความถี่แล้วก็พลังงานของชนิดของคลื่นที่แตกต่างกัน ก็คือแกมมาเรย์เนี่ยจะมีความยาวคลื่น น้อยกว่าเอ็กซเรย์ เพราะว่าอันนี้คือ พิจารณาความยาวคลื่นจากน้อยไปมาก หรือความถี่จากมากไปน้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการจัดลำดับของ wavelength กับ frequency แล้วก็สุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันนะครับ จะเป็นเรื่องของ Snell Law อันนี้จะเป็นการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อแสงเดินทางเปลี่ยนตัวกลางนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนจากน้ำไปอากาศ หรือว่าจากอากาศไปแก้วอะไรพวกนั้น โดยสูตรเนี่ยก็จะเป็น VA หาร VB เท่ากับ NB หาร NA เท่ากับ sin เซตา A หาร sin เซตา B โดยที่ NA และ NB เป็นค่าดัชนีหักเหแสง หรือ refractive index of light of the two mediums นะครับ จะเห็นว่าความเร็วแสงจะแปรผกผันกับดัชนีหักเหแสงนะครับ แต่ว่าจะแปรผันตรงกับมุมของการหักเหแสง สรุปนะครับ ในโจทย์ข้อที่3เนี่ย โจทย์ต้องการให้เราพิจารณาเรื่องของแสงว่าประโยคใดถูกต้องบ้าง เมื่อเราพิจารณาแล้วเนี่ยก็เห็นว่าข้อ 1 ผิด เพราะว่ามันอยู่ในสุญญากาศเหมือนกัน ความเร็วแสงก็ต้องเท่ากันที่เป็น3คูณ10กำลัง8เมตร per sec ไม่ว่าจะเป็นแสงสีอะไรก็ตามนะครับ ข้อ 1 ก็เลยผิด ส่วนข้อ 2 บอกว่าในสุญญากาศ ความยาวคลื่นสีแดงจะมากกว่าความยาวคลื่นของแสงสีเขียว เนื่องจากว่า ตัวความยาวคลื่นเนี่ยมันจะเรียงอยู่ในรูปของตัวสีรุ้งใช่ไหมครับ ม่วงน้ำเงินฟ้าเขียวเหลืองแสดแดง โดยที่ม่วงเนี่ยมีความยาวคลื่น น้อยกว่าสีแดง โทษครับ ม่วงมีความยาวคลื่น น้อยกว่าสีแดง ฉะนั้น สีเขียวที่อยู่ระหว่างสีแดงกับสีม่วง จึงมีความยาวคลื่นน้อยกว่าสีแดง ข้อ 3 ในน้ำแสงสีแดงเคลื่อนที่เร็วกว่าในสุญญากาศ อันนี้จะผิดนะครับ เพราะมันต้องเป็น slower จาก ข้อ 4 ข้อ 4 บอกว่าความถี่ของแสงน้ำเงินมากกว่าความถี่ของแสงสีแดง ก็จริงนะครับ ทำให้เราได้พูดถึงเพิ่มเติมไปในเรื่องของการจัดอันดับคลื่นต่างๆ ว่ามีความถี่แล้วก็มีความยาวคลื่นพลังงานต่างๆเนี่ยตามลำดับอย่างไร ก็คือถ้าไล่จาก ความยาวคลื่นน้อยไปมาก ก็จะเป็นแกมมาเรย์ เอ็กซ์เรย์ UV ม่วงน้ำเงินฟ้าเขียวเหลืองแสดแดง อินฟราเรด แล้วก็ radio wave ส่วน frequency กับ energy เนี่ยก็คือจะ แปรผกผันกับความยาวคลื่นที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มี Snell Law ที่พูดถึงเรื่องของความยาวคลื่น ความเร็ว แล้วก็ดัชนีหักเหแสง ทีนี้เรามาดูอะไรกันนิดเพิ่มนะครับว่า ดัชนีหักเหแสงของน้ำ ที่ 20 องศาเนี่ยจะอยู่ที่ 1.33 ดัชนีหักเหแสงในสุญญากาศ จะอยู่ที่ 1 แล้วก็ดัชนีหักเหแสง ของแก้วจะอยู่ที่ 3/2 หรือ 1.5 อันนี้ จะมีประโยชน์ในการดูว่าความเร็วของแสงในตัวการต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงนะครับ อย่างที่มันพูดในข้อ 4 ว่าในน้ำ ข้อ 3 นะครับ ว่าในน้ำแสงสีแดงเคลื่อนที่เร็วกว่าในสุญญากาศ จะเห็นว่าเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมีค่า refractive index ดัชนีหักเหแสง หรือ refractive index 1.33 เมื่อเทียบกับในสุญญากาศที่ 1 เนื่องจากว่าดัชนีหักเหแสงน้ำมากกว่าสุญญากาศ แต่ว่าความเร็วแปรผกผันกับดัชนีหักเหแสง เพราะฉะนั้น เนื่องจากว่า n น้ำมากกว่าสุญญากาศ v น้ำก็จะต้องน้อยกว่าสุญญากาศนะครับ นี่ก็คือ Snell Law แล้วก็สุดท้าย ที่เราได้เพิ่มเติมไปให้เมื่อกี้ก็คือในเรื่องของ light property ว่ามี 3 ข้อหลักๆที่สนใจจริงๆแล้ว light property มีมากกว่า 3 ข้อนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย อันที่มันออกข้อสอบ BMAT เนี่ย จะมี 3 ข้อหลักๆ ก็คือความเร็วของมัน การเคลื่อนที่ของมัน แล้วก็คุณสมบัติของมันนะครับ ว่ามันสามารถ reflect refract diffract แล้วก็ polarize ได้ อันนี้ก็คือข้อ 3 นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ง่วงก็พักก่อนได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ดูความรู้ได้ตอนนั้นทุกที่ทุกเวลา